มีนรกที่พิเศษอยู่ขุมหนึ่งชื่อว่านรกอเวจี
有一个特别的地狱，叫无间地狱哈，都在这个大铁围山里头。
ทั้งหมดล้วนอยู่ภายในอาณาบริเวณเขาเหล็กล้อมแล้วขุมนรกใหญ่นี้มีอยู่ 18 ขุม
那说这个大的地狱有18 所，其次呢有500所，
ซึ่งมีขุมรองลงมาอีก500ขุม
这个名称都不一样。
ชื่อเรียกล้วนต่างกันไป
再其次呢还有
รองลงมาก็ยังมีอีกนับพันขุม
上千所。但是所谓的无间地狱，
แต่นรกอเวจีนี้ ไม่ใช่ห้องเล็กๆห้องหนึ่ง
不是一个小的一个小屋子，像一个城堡，
แต่เหมือนเป็นป้อม
周长有8万里，
ที่มีเส้นรอบวง 80,000 ลี้ใหญ่มากๆ
非常大了。这个城墙呢，
ส่วนกำแพงเมืองล้วนทำมาจากเหล็กทั้งสิ้น
都是用铁造成的，
ความสูงของมันคือ 10,000 ลี้
城墙的高度1 万里，城墙高度1 万，
ความสูงของมันคือ 10,000 ลี้ ไม่มีใครบินออกไปได้เลย
没有人可以飞出去了，并且这个城墙顶上呢，
และบนขอบของกำแพงนี้
还有长着大
ยังมีไฟลุกโชนอยู่
火，没有一个地方不着火的。
ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีไฟลุกเลย
而且在这个城墙里面呢，
และด้านในของกำแพงนี้
这个各个地狱呢
นรกทุกขุมยังเชื่อมโยงกัน
还相互连接着，这个每个地狱的名字不同哈，
ทุกๆขุมมีชื่อที่ต่างกันไปแต่มันเชื่อมต่อกัน
但是它是相连的。还有这个
และทางนรกก็เต็มไปด้วยไฟ
整个的地狱上上下下都是大火，由于里头全都是火啊，里面的刑具
เนื่องจากด้านในเป็นไฟทั้งหมด เครื่องทรมานด้านในมีงูเหล็กสุนัขเหล็ก
有铁蛇、铁狗，都是烧得
ต่างก็แดงฉานไปหมดกำลังพ่นไฟอยู่
通红通红的，喷着火苗子。还有呢，
นอกจากนี้ยังมีสุนัขเหล็กงูเหล็กพวกนี้
这个铁蛇、铁狗呢是逆时针的，
ต่างวิ่งย้อนเข็มนาฬิกาอยู่บนขอบกำแพงนรกนี้
在这个地狱的墙顶上头来回巡逻式的跑，
ตระเวนไปมาด้วยความรวดเร็ว
来回巡逻的跑，就是你也想从那头逃出来是不可能的事，
หากคุณอยากออกจากตรงนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยออกมาไม่ได้โดยสิ้นเชิง
逃不出来。在这个
ในนรกอเวจีนี้ยังมีเตียงเหล็กขนาดใหญ่
无间地狱之中呢，还有这个大铁床，遍满
กระจัดกระจายไปทั่วนรกนับหมื่นลี้
万里的大地，你会亲眼看到自己的身体，
ท่านจะได้เห็นร่างของตัวเองกับตา
应该自己的所谓无数个
ที่เรียกว่าร่างทิพย์ของตัวเองจำนวนไม่มีประมาณ
化身式的身体，就躺在了
นอนอยู่บนเตียงเหล็กนับไม่ถ้วน
数不尽的大铁床上头。如果说这里头关的人多了，
ถ้าในนี้มีผู้ถูกคุมขังมากแต่ผู้ถูกคุมขังทุกคน
但是被关的每一个人都看到了自己无数个身体
จะเห็นร่างอันนับไม่ถ้วนของตัวเองผูกติดกับเตียงเหล็กขนาดใหญ่
会绑在大铁床上，它是有这样的一种
มันมีนรกทำนองเป็นภาพลวงตาแบบนี้อยู่
叫类似幻觉的这样的地狱，
นรกขุมนี้ไม่ง่ายเลยนะ
这个地狱不简单的。之后呢，
หลังจากนั้นความทุกข์ทรมานก็เริ่มต้นขึ้น
苦就开始来了啊！有
มียักษ์สาและปีศาจนับพันๆตัว
千百个夜叉恶鬼，他们张开这个血盆大口，
พวกมันอ้าปากกว้างที่นองไปด้วยเลือด
嘴里头的牙呀都伸出嘴，
มีฟันยื่นออกมาจากปากเหมือนกับดาบ
像利剑一样啊，眼睛又大又圆，
มีตาที่ทั้งกลม ทั้งโตเปล่งแสงสลัวแวววาวอยู่ในนรก
在地狱里头一闪闪的发着暗暗的光啊，好像闪电一样。
ราวกับฟ้าแลบ
手呢
กรงเล็บที่เหมือนทองแดง
像这个铜的爪子，
มีเพื่อล่าคนบาปโดยเฉพาะ
专门来拖拽这个罪人。啊，有的这个夜叉
ยักษ์สาบางตัวถือเงาเหล็กขนาดใหญ่
拿着大铁戟，就
เงาเหล็กคือหอกยาวขนาดใหญ่
大铁戟就大长枪、大铁枪来这个刺穿罪人，
มาทิ่มแทงคนบาป
将罪人呢，
แทงคนบาปเหล่านั้นไม่ว่าจะจากปากหรือจากบนหัว
或者是从嘴上，或者从头上，或者从胸部给他插过去之后，
หรือแทงเข้าไปบริเวณอก
一挑就扔起来，
แทงได้แล้วก็โยนขึ้นไป
把它扔起来抛向空中。
พอโยนไปบนอากาศ
完了之后呢，
บางคนจะถูกโยนลงไปในกองไฟโดยตรง
有的是直接扔到火里头，有的是直接扔到大铁床，
บางคนก็ถูกโยนขึ้นบนเตียงเหล็กขนาดใหญ่
还有把他们这个肠子、
และยังคว้านเอาไส้กระเพาะของพวกเขาออกมา
肠胃掏出来，拿刀一段段给它砍碎了。还有把这个
แล้วเอามีดมาสับเป็นชิ้นๆทั้งยังเอาทองแดงหลอมละลาย
烧了融化的这个铜汁儿灌到罪人的嘴里，
กรอกเข้าไปในปากคนบาป
还把罪人
และยังไล่ให้คนบาปลงไปในสระเหล็กหลอมนั่น
赶进这个融化的铁水池子里头。
种种的这种
โทษทัณฑ์ต่างๆเกิดและตายนับพันหมื่นครั้ง
罪行行万死千生啊，死了
พอตายก็ฟื้นขึ้นมาอีก
又活过来，活过来继续受罪，
ทรมานต่อ
想方设法折磨死，
สารพัดวิธีทรมานจนตายแล้วกลับมาอีกพอฟื้นกลับมาก็รับความทรมานต่อไม่หยุดสักวินาที
再重新回来活过来，再继续受罪，还没有一秒停歇。所以这些都是由于过去
สิ่งเหล่านี้มาจากการทำบาป
犯过的种种的这个罪业的开销，
ก่ออาชญากรรมต่างๆมาแต่อดีต
才到了这个地狱里头，受尽这些残酷的刑罚。
ถึงได้ตกนรก รับโทษที่โหดร้ายเหล่านี้
这样的
ในหนึ่งวันเช่นนี้มีการเกิดตายนับพันหมื่นครั้ง
一天中就有万千次的生死。那而且你到
และเป็นเช่นนี้เรื่อยไป
永远都不会停止，
ไม่หยุดไม่หย่อนไม่มีที่สิ้นสุด
要经过
ผ่านเวลานับแสนล้านมหากัป
超过一劫的大劫，想跳出这个
อยากออกจากนรกอันโหดเหี้ยมป่าเถื่อนนี้
最惨最毒的地狱，几乎是不可能，
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย น่ากลัวนะ
可怕啊！由于这个地狱的时期特别长，它比这个世界
เพราะเวลาในนรกนี้ยาวนานมาก ยาวกว่าโลกใบนี้
容易
โลกที่ง่ายต่อการถูกทำลายนี้
被毁掉的这个世界，它要长出无限倍。比如说地球污染、
ยาวกว่าไม่รู้กี่เท่า เช่นมลพิษบนโลก
暖化、
ภาวะโลกร้อน
垃圾，
ขยะ
还是其他星球的撞击，
หรือการชนกันของดาวเคราะห์อื่น
有一天地球可能会
วันหนึ่งโลกอาจจะถูกทำลายจนหมดสิ้น
整个都被销毁了，地球也被毁了，
เมื่อโลกถูกทำลายแล้ว
这个地球上的生物都被毁灭了，对不对？
สรรพสิ่งบนโลกจะถูกทำลายทั้งสิ้นใช่ไหม
这个一定会有这么一天，
แน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นในสักวัน
就是早早晚晚。
ไม่ช้าก็เร็ว
那
แต่นรกนี่แปลกมาก
这个地狱就很奇怪了，
มันไม่พังได้ง่ายๆ
它不容易坏，它比这个地球哈耐用
มันทนทานกว่าโลกหลายล้านเท่า
多少千万倍。我们这个死
เราตายไปไม่รู้กี่ครั้ง
多少次了，人家那个地狱还都是存在的，它不容易坏
นรกก็ยังอยู่ มันไม่พังได้ง่ายๆ
啊，它不容易给砸坏。
ไม่ถูกทำลายได้ง่ายๆ
哎，它还有这么一个特性。
มีคุณสมบัติพิเศษแบบนี้ด้วย
假设说这个地狱到了一个真正毁坏的这个时间了，你会自动转到下一个地狱，
สมมติว่านรกภูมินี้จะถึงกาลอวสานแล้วจริงๆ ท่านก็จะถูกย้ายไปจำจองอยู่นรกขุมอื่นอัตโนมัติ
受同样的苦，
และรับความทุกข์ทรมาน
而永远
ท่านจะไม่มีวันได้ออกมา
也出不来。之所以称这个无间地狱呢，
ที่เรียกว่านรกอเวจี
它有五个方面的
มันมีความหมาย5ประการอยู่ในนั้น
含义在里头。第一个呢
ประการแรกคือต้องได้รับทุกขเวทนาตลอดทั้งวันทั้งคืน
是日夜受罪，没有什么一个圆满停止的时间，因为没有停止的时间，所以
ไม่มีการหยุดพักแม้แต่เสี้ยววินาที เพราะไม่มีการหยุดพัก ดังนั้น
这是第一个无间，
นี่จึงเป็นอเวจีประการที่หนึ่ง
无间就没有完结的时间。
ก็คือการไม่มีกำหนดสิ้นสุดแห่งกาลเวลา
第二，
ประการที่สอง
一个人
คนเพียงคนเดียวก็สามารถอยู่จนเต็มนรกนี้ได้
都能把这个地狱装满，因为他给你造出很多化身来，
เพราะมันจะสร้างร่างมากมายของท่านขึ้นมา
那是把这个地狱就塞满。
ให้เต็มนรกนี้
何况里头
ยิ่งกว่านั้นคือเดิมทีคนในนี้มันก็เยอะมากก็เต็มมากอยู่แล้ว
人本来就很多，就很满，所以里头没有任何一个
เพราะงั้นด้านในจึงไม่มีที่ว่างเลยสักนิดเดียว
空间，那里没有空间，所以叫无间。
ด้านในไม่มีที่ว่างจึงเรียกว่าอเวจีประการที่สามทรมานอย่างไม่ขาดสาย
第三，这个痛苦不断，地狱的这么多种
เครื่องมือลงทัณฑ์และวิธีการทรมานคนมากมายในนรก
折磨人的这个刑具和方法哈，就是什么什么铁叉子、铁棒子、铁鹰、
พวกหอกเหล็กกระบองเหล็ก อินทรีเหล็ก
铁蛇、
งูเหล็ก
铁狼、铁狗，
หมาป่าเหล็ก สุนัขเหล็กสักหิน
石锥、石磨、
หินโม่เลื่อยเหล็กตะไบเหล็กเชือกเหล็กลาเหล็ก
铁锯、钢锉、铁绳子、铁驴、铁马，
ม้าเหล็กวิธีการลงทัณฑ์ต่างๆล้วนถูกคิดขึ้นมาเพื่อทำให้คุณตาย
种种的刑法都会想方设法把你给弄死。他无数无边的方法让你受苦，
วิธีการนานับไม่ถ้วนที่ทำให้ท่านทุกข์ทรมาน
所以也叫做无间。
ดังนั้นจึงเรียกว่าอเวจีอเวจีประการที่สี่
第四个无间哈，无论身份，
ไม่ว่าอยู่ฐานะไหนไม่ว่าชายหรือหญิงไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด
不论男女，不论你是任何一个种族民族，不论你是中国人还是外国人，
ไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือคนประเทศไหนไม่สนว่าคุณจะเป็นชนชั้นสูงหรือชาวบ้านธรรมดา
不管你是皇帝贵族还是普通百姓，还有，
และไม่สนใจว่าคุณจะเป็นพระเจ้า
不管你是神、
มังกรเทพยดาพูดผี
是龙、是天人、是鬼道，不管是谁，
ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อทำความชั่วก็จะมายังที่นี่
犯了罪就到这儿了。所以他也不挑身份，
เพราะงั้นไม่แบ่งแยกฐานะ
谁犯错都能进去，
ใครทำผิดก็ลงไปได้ทางนั้น
所以没有身份上的差别。
ไม่มีความแตกต่างในเรื่องของฐานะ
第五个无间，
อเวจีประการที่ 5ถ้าได้เข้าไปในนรกขุมนี้แล้ว
倘若如果进到了这个地狱里头，从一开始
นับแต่แรกจนกระทั่งอสงไขยร้อยพันหมื่นมหากัป
一直到永远百千万大劫，一直
ตลอดทั้งวันทั้งคืน
日日夜夜，他就是
ไม่มีการหยุดพักแม้หนึ่งวินาที
没有一秒钟能停下来，没有停下来的时间，这叫无间。
ไม่มีการหยุดพักเลยจึงเรียกว่าอเวจี
这个无间是没有停下来的时间，
คำว่าอเวจีนี้หมายถึงเวลาที่ไม่มีการหยุดพักท่านทรมานอยู่ตลอดเวลา
你一直在受苦，就
กระทั่งความเจ็บปวดของท่าน
是你的痛，你还没有觉得这一下痛
ในครั้งนี้ยังไม่ทันได้พ้นไป
还没有过去呢，下一个痛又来了，
อีกความเจ็บปวดก็มาเยือนแล้ว
那每一个痛都是让你
ทุกความเจ็บปวดล้วนแต่ทำให้ท่านทรมานเจียนตาย
痛得要死活来的这种折磨。
ทำผิดอะไรถึงจะต้องตกนรกอเวจี
犯什么罪会下无间地狱呢？
如果有人
หากผู้ใดอกตัญญูต่อบิดามารดา
不孝顺父母，甚至起了恶心，
กระทั่งมีความคิดชั่วช้าฆ่าบิดามารดา
杀害父母的话，那就要
จะต้องตกลงสู่นรกอเวจี
坠入无间地狱。即使经过
เป็นเวลาหมื่นแสนล้านกัป
百千万亿劫的时间，那么这个地狱之苦
ดังนั้นความทุกข์ทรมานในนรกนี้
也
จะไม่ถูกปล่อยออกมาตลอดไป
永远都不能被放出来。无间的意思是没有终止的时间。
ความหมายของคำว่าอเวจีคือระยะเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุดมีภาพยนตร์เรื่องสองคนสองคมท่านจะไม่มีวันได้กลับมา
所谓电影有个无间道啊，你没有回头之日。地狱更是这样，无间地狱就是没有一个解脱的时间，
นรกยิ่งเป็นแบบนี้ ก็คือไม่มีวันที่จะได้หลุดพ้น
没有一个被放回来的时间。
ไม่มีวันได้ถูกปล่อยกลับมา ความหมายคือแบบนี้
还有，
และหากมีคนทำให้เกิดพระโลหิตแก่พระพุทธเจ้า
如果要有人出佛身血，
รวมถึงเบียดเบียนทำร้ายร่างกายพระพุทธองค์
包括了直接伤害佛这个肉身，还有呢，
และทำร้ายเหล่าคนออกบวช
伤害这些出家修行的人，还有
และยังมีการใส่ร้ายพระรัตนตรัย
这个毁谤三宝，就是诋毁、谩骂、污蔑、
ใส่ร้ายพูดกระทบทำให้ด่างพร้อยหรือดูถูกพระรัตนตรัย
侮辱三宝。三宝就是佛法僧。
พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไม่เคารพคัมภีร์แห่งพระพุทธศาสนา
不恭敬、不尊敬佛教的经典，也将会
ก็จะตกลงสู่นรกอเวจีอย่างแน่นอน
坠入到无间地狱。如果还有人
ถ้ามีคนบุกรุก ยึดครอง
这个侵占、霸占、损坏
ทำลายพระรัตนตรัยของพระภิกษุ
常住的三宝，
พระภิกษุ
常住是在
คือคนที่ปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะ
我们道场里头，进行
อยู่ในพุทธคยาของเรา
专职修行和做事的人，做事也等于修行人
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ก็เท่ากับนักปฏิบัติธรรม
啊，尤其是专职
ผู้ที่บำเพ็ญตนโดยเฉพาะจะเรียกว่าพระภิกษุ
修行人叫做常住啊。侵占、破坏、损坏
บุกรุกทำลายสร้างความเสียหายแก่อารามของพระภิกษุ
啊，常住
พระพุทธรูป
三宝的寺院、
พระคัมภีร์
佛像、佛经，还有
และการล่อลวงขืนใจพระภิกษุและภิกษุณี
勾引和奸污僧尼，也就是男女性僧尼，
หรือก็คือผู้ปฏิบัติธรรมชายหญิงหรือทำการชู้สาวใดๆ
或者是在这个寺庙里头恣意妄为的
ตามอำเภอใจตัวเองในวัด
邪淫活动，还有
ตลอดจนการฆาตกรรม
杀害、
ทำร้าย
伤害、打骂出家僧尼
ทุบตี ด่าทอพระภิกษุหรือภิกษุณี
啊，像这一类的种种，
สรรพสัตว์ประเภทนี้
也都会
ล้วนแต่จะตกนรกอเวจีทั้งสิ้น
坠入到无间。
地狱，也是他的罪过是一样，
ความผิดของเขาก็เหมือนกัน
永远
ไม่มีวันสิ้นสุด
没有终止的事情。还有
และหลอกลวงฆราวาสและผู้ศรัทธาเหล่านี้ในพระพุทธศาสนา
欺骗这些佛教徒居士和这些信众，随便乱讲自己多大的功德，就是欺骗。
พูดปดว่าตัวเองมีบุญมากแค่ไหน นี่คือการหลอกลวงเพราะคำหลอกลวงนั้นมีมากมายหลายรูปแบบ
欺骗的语言来骗取
มาลวงการบูชาและความเคารพของทุกคน
大家的供养和恭敬的话，并且自己呢
อีกทั้งตัวเองยังผิดศีลและไม่รักษาธรรม
是破戒而不遵守佛法的，又破坏
ทั้งยังทำลายศีลทั้งหมดของนักบวช
出家人所有的戒律的啊，还有
และทำความชั่วทุกอย่าง
做出相反的制造的种种恶业，
ที่เป็นไปในทางตรงกันข้าม
不但不遵守戒律，还有制造出很多
ไม่ใช่แค่การไม่รักษาศีลแต่ยังทำพฤติกรรมชั่วมากมาย
恶行来。那像这一类的众生，
สรรพสัตว์ประเภทนี้
也要
ก็จะตกนรกอเวจีเช่นเดียวกัน
坠入到无间地狱，那么也是
ซึ่งก็คือการไม่มีวันสิ้นสุด
没有终止。具体的还讲，
รายละเอียดยังมาไม่ถึง
如果是
ถ้าหากว่ามีคนขโมย
有人偷盗修行道场的
ข้าวของเครื่องใช้ประจำวัน
居住用的东西、
อาหารและเสื้อผ้าในพุทธคยาของนักบวช
食品、衣服，这个行动用的东西，
ของที่ใช้ในการปฏิบัติ
什么工具、财物、粮食等一切，
เครื่องมือทรัพย์สิน อาหาร หรืออะไรก็ตามโดยไม่ได้รับความยินยอมจากบุคคลในพุทธคยา
不经道场的人的同意而私自
แล้วหยิบไปโดยพลการ
这个取得拿走的话，也要
ก็จะตกนรกอเวจีเช่นเดียวกัน
坠入到无间地狱，同样
ไม่มีวันได้ออกมาเหมือนกัน
没有出头之日，非常的恐怖。
น่ากลัวมาก หากสวดมนต์และจุดตะเกียงแก่ญาติพี่น้อง
为亲人念佛、点灯，
จะทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ในนรกได้ไหม
能使他们解脱地狱之苦吗？
我们先简单说一下啊，
เรามาพูดง่ายๆกันก่อนว่า
要有这个因缘
ต้องมีวาสนา
啊，要有这份
ต้องมีพลังงานอันยิ่งใหญ่
巨大的能量，将你的祖先祖辈
ที่จะสามารถนำพาบรรพบุรุษของท่านไปสู่สุขาวดีโลกธาตุ
能够接引到极乐世界，他才能出得来，知道吗？
เขาจึงจะสามารถออกมาได้รู้ไหม
地狱之门开了之后，
มิฉะนั้นหลังจากที่ประตูนรกถูกเปิดออกท่านเองก็ออกมาไม่ได้
也轮不着你出来。那个围墙
กำแพงนั้นสูง 10,000ลี้คุณออกมาได้ไหมล่ะ
1 万里高，你能出得来吗？你出不来，
ออกมาไม่ได้
那谁能让他出来？
แล้วใครจะเอาเขาออกมาได้ล่ะ
佛、地藏王菩萨
พระพุทธเจ้าพระกษิติคันโพธิสัตว์
才能把他弄出来，
ถึงจะนำเขาออกมาได้
知道吗？佛去了之后，那火立刻就灭了，
พอพระพุทธเจ้าเสด็จไป ไฟนั้นจะดับลงทันที
接谁谁出来，
รับใครออกมาได้หมด
就是这样子。
มันเป็นอย่างนี้
那我们到底怎么执行呢？
งั้นสรุปแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างล่ะ
你
ท่านอาจจะไม่มีธรรมคุณนี้เหมือนดังพระพุทธองค์ทำยังไงดีล่ะ
可能没有佛的这个法力啊，怎么办呢？去供佛，
ไปสักการะบูชาพระพุทธเจ้าจุดตะเกียงต่อหน้าพระพุทธองค์เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้บรรพบุรุษและญาติของตัวเอง
在佛前点灯，来超荐自己的祖辈和亲人，还有一些婴儿，
และวิญญาณทารกเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้พวกเขา
为他们超荐，还有
จุดตะเกียงให้กับคนมากมายบนโลกที่ไม่สมหวัง
为很多你世间不如意的人和亲人
และญาติพี่น้อง
去点灯，让佛去关注他、关照他，对吧？比如说你个孩子不听话，
เช่น ท่านมีลูกที่ไม่เชื่อฟังไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ
孩子读书不专心，哎，在佛菩萨前供灯，
ก็มาถวายตะเกียงต่อหน้าพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ให้พระองค์มอบปัญญาแก่ลูก
哎，让佛给孩子智慧。孩子做事业
การงานของลูกไม่ราบรื่น
那个不顺利，啊，在佛前点灯
ก็มาจุดตะเกียงเพื่อช่วยเหลือลูก
供佛，让佛啊去帮助孩子。光靠我们的人力是做不到，
หากพึ่งพาเพียงแรงของเราแน่นอนว่าทำไม่ได้
所以要想改变这
ดังนั้นเพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์แย่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นเหล่านี้
些可能会引发的这个恶果好，可以要借佛的力
จะต้องยืมพลังของพระพุทธเจ้า
啊，既改变我们的
ทั้งเปลี่ยนแปลงญาติและเพื่อนของเรา
亲人朋友，最重要的还改变我们自己，
และสิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
我们自己的心
ใจของเราก็ต้องเปลี่ยนด้วย
要改变。那种
คนขี้งกใจแคบเหล่านั้น
奸吝吝啬的人的话，是因为他们太自私啊，
เป็นเพราะพวกเขาเห็นแก่ตัวเกินไป
他总在索取和要求别人，
เขามักจะเรียกร้องและตั้งเงื่อนไขแก่ผู้อื่น
要求别人的本身就是索取，
การตั้งเงื่อนไขแก่ผู้อื่นก็คือการเรียกร้องบอกว่าเธอจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ
说你必须穿整齐，穿成我要的样子；
แต่งอย่างที่ฉันต้องการต้องทำผมทรงไหน
你头发必须弄成什么样子是我要的样子。
ก็ต้องเป็นแบบที่ฉันต้องการ
还有很多时候根本做这个事儿没意义，
และมีหลายคนที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีความหมายหรอกแต่ก็เพื่อให้ฉันควบคุมเธอได้
说为了满足我对你的统治感。就像军人当了兵之后，为什么新兵训练都去了之后立正、稍息、跑步，
ก็เหมือนกับทหาร ทำไมหลังจากที่ทหารหน้าใหม่เข้ารับการฝึกก็ออกคำสั่งยืนตรงพักหรือวิ่ง
不管是
ไม่ว่าจะฝนตกลมแรงหรือแดดร้อน
刮风下雨大太阳，就是让你要服从他的命令。
เพื่อให้ท่านเชื่อฟังคำสั่งของเขาล่ะ
军人不得已不服从命令，
ทหารจะฝ่าฝืนคำสั่งไม่ได้
所以军人有个口号叫做服从命令
จึงมีสโลแกนหนึ่งที่ว่าเชื่อฟังคำสั่งเป็นหน้าที่ของทหารถูกไหม
为军人的天职，对不对？但是你一起生活的人不是军人和长官，
แต่คนที่ท่านใช้ชีวิตด้วยไม่ใช่ทหารหรือผู้บัญชาการ
你没必要去强迫和命令别人，
ไม่จำเป็นต้องไปบังคับหรือสั่งคนอื่นใช่ไหม
对不对？不要命令别人成为自己的快乐，
อย่าให้การสั่งคนอื่นกลายเป็นความสุขของตัวเอง
否则你容易造成犯罪的这个现象。
ไม่อย่างนั้นท่านมีแนวโน้มที่จะทำผิด
你自己犯了罪，自己还不知道，
พอตัวเองทำผิดแล้วไม่รู้ตัว
说我没做什么错事啊。
ยังบอกอีกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
在每件事上对别人吝啬一点，
ใจแคบกับคนอื่นไปทุกเรื่อง
最后变成大吝啬，
สุดท้ายก็กลายเป็นมากขึ้นกระทั่งเป็นภัย
甚至是灾难。那种艰涩
ความใจแคบความรู้สึกที่เสียดแทง
啊，那种尖刻感，那种刻薄，
ความโหดร้ายหรือการบังคับคนอื่น
那种对他人的强迫症，那种对他人的
ความต้องการที่ชั่วร้ายต่อผู้อื่น
恶劣的要求，
ให้เพลามือลง
手下留情，
เพลาปากลง
嘴下留情啊，要心慈手软，
ต้องมีจิตใจที่เมตตาถึงจะเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้น
才是解脱之道啊。为了让自己成为一个善良的人，你
เพื่อให้ตัวเองเป็นคนดี คุณต้องเรียนรู้ที่จะทำบุญทำทานก่อน
先学着去做供养、布施，希望大家好好去做
หวังว่าทุกคนจะตั้งใจให้เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา
啊，做一个慈悲、善良啊、有智慧的
มีปัญญาและเป็นคนสุภาพ
啊、温文尔雅的人啊，真正做一个善良的人，
เป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆ
无论对家人，
ไม่ว่ากับคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆในสังคม
还是对其他社会人，
หรือกับสิ่งเล็กๆน้อยๆบนโลกใบนี้
还是对这个世界上的一草一木，都应该怀着慈悲、
ควรมีจิตใจอันดีเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาและกตัญญูรู้คุณ
感恩的善良之心，我们才能得到一个美好的结果啊！对于这个长辈的这个孝敬孝顺，更是至关重要的。要不然的话，
เราถึงจะได้ผลลัพธ์อันดีงาม สำหรับการกตัญญูรู้คุณต่อผู้ใหญ่ สำคัญยิ่งกว่า ไม่อย่างนั้นแล้ว
我们会
ในวันหนึ่งที่ผลของกรรมปรากฏขึ้น
有一天这个因果呈现的时候，到时就晚了。
เมื่อถึงตอนนั้นก็สายไปแล้ว
既然说你一个腿上有个毒疮不治，
มันเหมือนกับการที่คุณมีอาการแผลเป็นพิษที่ขาและไม่รักษาพอค่อยๆลุกลามหมอบอกว่าคงต้องตัดขาเท่านั้นถึงจะได้
等那慢慢扩散之后，医生告诉你说锯腿才行。说如果你早来治半年
บอกว่ามันคงจะดีถ้าคุณมาเร็วกว่านี้สักครึ่งปี
也没事啊，说吃上几天药就好了，对吧？因为你不管，所以它就蔓延下去，
กินยา 2-3 วันก็ดีขึ้น เพราะคุณไม่สนใจมันจึงแพร่กระจายสุดท้ายก็แสดงอาการ
它就最后就发作了啊。所以很多的行为
ดังนั้นพฤติกรรมมากมายหากเรารู้ว่าผิด
我们知道错误一定要改正啊，
จะต้องแก้ไขให้ถูกต้อง
我们将来才不会受大苦。
เราถึงจะไม่ประสบทุกข์มหาศาลในอนาคต
所以最重要的是大家
สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ทุกคนได้ฟังคัมภีร์บทนี้
听到过这部经啊，我觉得
อาจารย์คิดว่ามันคงจะไม่ง่าย
就可能不容易掉入到
ที่จะตกสู่ทะเลแห่งทุกข์และนรก
这个苦海和地狱之中，因为我们都会
เพราะพวกเราจะรู้สึกสะเทือนใจขึ้นมาได้
有所被震动，我们就开始
แล้วก็จะเริ่มฟื้นจากการหลับไหล
从这种迷茫的昏睡之中，这个警醒起来，
อันสับสนมึนงงนี้ เพื่อมาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา
做慈悲善良的人。
นรกอเวจีนั้นลึกราวกับมหาสมุทร นับแสนล้านกันไม่มีขอบเขตที่สิ้นสุด หากตกนรกอเวจีแล้วจะมีโอกาสหลุดพ้นไหม โปรดติดตามรับชมตอนต่อไป ซีรีส์บรรยายความจริงของนรกโดยปรมาจารย์จินโพธิ จะหลุดพ้นจากนรกได้อย่างไร